สวัสดีค่ะอยู่กับเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะโอ้โหวันนี้ ดู ทำไมวันนี้ถึงได้ อ่านอนอาบน้ำแบบนี้นะคะวันนี้
ได้ยินข่าวว่าจะได้แห่งานนะ
โอ้ <laughs> ก็เลยต้องมาวอร์มเครื่องใช่ไหม
มาวอร์มเครื่องก่อนครับ
ต้องวอร์มเครื่องก่อนนะคะอาบน้ำขัดเนื้อขัดตัว โชว์ความหล่อ อืม
มาอาบน้ำเท่ๆกันครับ
อาบน้ำไว้ค่ะอาบน้ำไว้เพราะว่าเหลือแค่ไม่กี่วันเองนี่
ฝึกอาบน้ำก่อนเออไหม
เอ๊ะดูดูดูนอนอาบน้ำก่อน เพราะว่าเออเห็นไหมถั่วพูบอกใช่ เวลาไปโชว์ตัวจะได้หล่อๆตัวดำๆ
ถอยมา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 
เออนะถั่วพู ถั่วพูคุยใหญ่เลย นะคะวันนี้ก็ได้รับข่าวดีจากหลวงปู่นะคะมาจากอุทุมพรนะคะ โอ้ถั่วพูทำไมวันนี้คุยเก่งจังถั่วพู
ผมอยากให้มีงานนะครับ
อืม ถั่วพูก็อยากให้มีงานเหมือนกันใช่ไหม
เราจะได้กินไอ้ ไก่ไก่เส้น
ไก่ <laughs> เราจะได้มากินกระดูกไก่เส้นมา เออเออดูดู
ไม่ถูแรงเท่ไม่ใช่จะดีใจเห้มือนกัน
โอ โอ้โอ้ ถูแรงจังเลย
ถอยมาถอยมาถอยมา
อ่ะนั่นโอ้ดูตีหางโอ้
เอา ครับเดี๋ยว
โอ้เห็นไหม <laughs> อืม ก็น่าจะดีใจทั้งช้างทั้งควานนะคะ
โอ้ยจีน่าติดถอยมา
ควานก็เก็บตัวอยู่นานแล้วเราเดินสายบุญมานานแล้วค่ะ งานที่จะไปนี่ก็สายบุญเหมือนกันนะคะก็
ช่วยเหมือนกันครับ
เหมือนเป็นงานช่วยเหมือนกันค่ะเพราะว่า พระอาจารย์บอกว่าค่าตัวน้อย
ครับก็อยากให้ไปช่วยนะครับ
ก็อยากให้ไปช่วยเราก็เต็มใจค่ะขอให้บอกมา
เต็มใจถอยมาถอยมาถอยมา
ขอแค่ทางเจ้าภาพ
ถอยมามามาที่ไหน
บอกว่า
มา
ทุนน้อย อันไหนที่ช่วยได้ก็ช่วยกันค่ะ
เดี๋ยววันนี้พาเดินนิดนึงนะครับนะ
พาวอร์มร่างกายนิดนึงนะคะ
มาดู
เดี๋ยวจะลืมโอ้โอ้ อะไรบุญทรงบุญทรงก็อยากไปด้วยเหมือนกัน
เงี้ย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 เข้ามา
อยากไปไหม อ่ะงัดหน่อยสิ งัดหน่อยงัดหน่อย ฝัน สั่งอะไร ก็ได้อีกอย่างนะคะช้างซุ้มนี้
เดี๋ยวเดินสักนิดสักหน่อยนะครับพอได้เดินออกเส้นออกซ้ายนะครับ
อืม แล้วก็เดินวอร์มหน่อยวอร์มก่อน ไปทางไหนดี
ไปข้างหลังแล้วก็กลับมา ไปซุ้มหลังคาเขียวก็แล้วกันนะครับไป
อืมแล้วเราก็เดินอ้อม
ใช่ครับไปเพราะว่าวันนี้ควานอยู่น้อยนะครับ
ก่อนอยู่น้อยเอาเดี๋ยวเจ้าไปทางนี้เดี๋ยวเขาลัดไปทางนี้
ไปเลยครับไปเลยเอาที่สบายใจ
นะ พาพี่แซมไป โชว์ความหล่อที่ซุ้มเขียวก่อนค่ะ เนาะก่อนจะออกงานก็ต้องไปโชว์สาวๆก่อน เพราะว่านานแล้ว ก็ก่อนออกงานก็เช็คความพร้อมนะคะ ก็เหมือนเช็คความพร้อมทั้งช้างทั้งควานค่ะ เดินก่อน เพราะว่าไม่ได้เดินมา ไม่ได้เดินแห่งานก็หลายเดือนแล้วนะคะ เนื่องจากไม่มีงานเลย เข้าทับมานาน ก็ไม่ได้ไปไหนเลย อืม นี่ก็บรรยากาศยามค่ำเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้ก็ช่วงนี้ก็จะให้พี่แซมออกก่อนนะคะ ก็จะถ่ายคลิปไว้ให้ชมนะคะ อ๋อเนาะมาถึงยังเนาะโอ้ มาแล้วค่ะนุ่นเก็บเสบียงไปด้วยค่ะ โอ้โหเหน็บงามาด้วย ปีนี้รู้สึกว่าพี่แซมรอมากเลยนะคะปีนี้ <laughs> สาวสาว
โหลก็อะไรจะโหลก็โหลแต่
สาวสาวๆเห็นนี่ใจละลายเลยปีนี้
ถ้าจะโหลก็ต้องโหลแต่ที่ควานก่อน
โอ้ถ้าจะร้องก็ร้องแต่ที่ควาน
ใช่ครับ อ่าเดี๋ยวเราเดินไปชม
ไม่ค่อยจะลงตัวเองเลยอะ
หลังคาเขียวกันแล้วกันนะครับ
ว้าผู้คุมของเราไปแล้วค่ะ เดินคู่ไปเลยค่ะนุ่นผู้นำพอรู้ว่าถ้าเดินแถวนี้นี่
มีผู้ช่วย
เออ หรือว่าจะเดินไปไหนนะคะ
ตัวเดินลุ่ม
ฉันยองคิดว่าจะให้พี่แซมใส่ชุดอะไรดี ชุดเหลืองอะ
อ่าที่ไหนก็ได้ครับ
หรือว่าถ้าชุดน้ำเงินเสร็จทันเนาะ
ก็ต้องรอดูครับต้องรอดู
เออถ้าชุดน้ำเงินเสร็จทันก็จะเอาชุดน้ำเงินนะคะเอาตอนนี้มาถึงซุ้มเขียวแล้วนะคะพี่แซมของเรา
เดี๋ยวแล้วนะครับ
ธุรกิจปลาหำของเราเป็นยังไงบ้างครับธุรกิจปลาหำ
ดูวัวอยู่
ฮะ
คนดูอยู่
ดูวัวอยู่
โอ้แกว่าแกรายได้
โอ้มาแล้วมาแล้ว
สาวดีกว่าครับ
ดีนะครับ
มาโชว์มาโชว์ความหล่อค่ะวันนี้มาโชว์ความหล่อรู้สึก
ว่าอยากได้แม่ครู
จะได้แมคโคร
ว่าปีนี้นี่
อืมสงสัยไปเจอเพื่อนมาเพื่อนยุมาได้เลย
ครับผม ครับ
อ้วนมากเอาเอาสาวไหนพี่แซม
เพื่อนประมาณสามสิบสี่สิบคน เฮ้ยไอ้ใบลาย
วันนี้มีสับปะรดให้กินนู้น
ยังไงไปไลน์นะครับ
ไปไลายไป
สับปะรดเขาอยู่ข้างใน
นี่คือ
ถือมาทำเลยแล้ว
มาขึ้นมา
มาจีบสาวชื่นก่อน
เอากล้าหอมไหม
อ๋อหาสาวชื่นก่อนนะคะเชือกแรก
นี่ก็มาเดินออกกำลังกายนะครับ
โอ้แย่งแย่งแย่งหญ้าสาวชื่นกินแล้วนุ่น
โอ้มาคุโซ่
โอ้พี่ชื่นรู้สึกว่าจะสนใจพี่แซมนะคะนี่ไม่ได้เจอพี่แซมนานแล้วนี่ ในรอบหลายเดือนแล้วมั้งนี่พี่แซมเพิ่งได้แวะมาโน่นโน่นชายเพิ่ม ชายเพิ่มก็อยากทักทายเหมือนกันนุ่น
อยากรู้จักเหมือนกันบ่
ชายเพิ่มก็อยากรู้จักเหมือนกันนะคะ
ใช้เพิ่มไป
โอ้โห
เพราะว่าไปบ้านเจ้าหรือใกล้บ่แท้
นุ่น ทักทาย โอ้ชายเพิ่มวิ่งหนี <laughs> โอ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนอยากทักทายนะคะ มันอยากทักทายพี่แซม
ดูดูดู ดู อ้าวเดี๋ยวขโมยหญ้าก่อน
โอ้ขโมยหญ้าชายเพิ่ม ขโมยหญ้าชายเพิ่มละ โอ้โอ้คุณแม่ทำไมถอยหลังให้เลย
ไม่ใช่ไอ้ติดสัตว์หรือเปล่า
เห็นผู้บ่าวมาถอยหลังเลยชายเพิ่ม
ไม่ใช่จะเป็นสัตว์ละบ่นี่
เออสงสัยดูค่ะดูดูโอ้โห
ไม่ใช่จะเป็นสัตว์ละบ่
หันตูดหันดากมาแล้ว อ๋อมาอ่อย
สงสัยจะดูโอ้มาเกี่ยวที่ขี่ใส่หญ้าเลยครับโอ้ตายแล้ว
มาอ่อยผู้บ่าว โอ้ โอ้ยผู้บ่าวที่ไหนจะชอบนี่มาถึงก็
ขาดทุนนะครับขาดทุน
หันตูดมาเยี่ยวใส่เลย
อืม
เนี่ย โอ้โห
นานๆจะได้มานะครับเจริญรุ่งเรืองมากนะครับ
โอ้ทักทายทักทายโอ้โหดูตัวพี่แซมค่ะ ระหว่างช้างซุ้มเขียวกับพี่แซมนี่โอ้โหตัวดำ พี่แซมนี่ตัวดำเหมือน เนี่ยบัวบานกับชื่นใจนี่ก็ตัวดำดี
ใช่ครับ น่าจะเป็นตระกูลเดียวกันหรือเปล่า
เออ <laughs> เชื้อสายเดียวกัน นู่น พี่บัวก็อยู่ด้านนู้นค่ะ เดินวนไปวนมาสงสัยรู้ว่าพี่แซมมาหรือเปล่านั่น
อยากทักทายหรือเปล่า
อยากทักทายใช่อยากทักทาย
อ๋อนี่ก็มานะครับแวะมา
อืม
เที่ยวนะครับในช่วงยามเย็นนะครับช่วงยามเย็น
อันนี้ คลิปนี้ก็พาพี่แซม อ่าวอร์มเครื่องด้วยแล้วก็เดินมาทักทายโชว์ตัว สาวๆซุ้มเขียวด้วยนะคะ
ไม่เพราะว่า เผื่อจะได้ออกแรงงานนะครับเผื่อจะได้ออก
อืมเพื่อจะได้ออกแรงงาน
ต้องต้อง test ก่อนนะครับต้อง test ก่อน
ต้อง test ก่อนต้อง test เครื่องวอร์มเครื่องก่อน
ใช่ครับเพราะว่า ทำอะไรต้องมีการทดลองก่อน
ใช่เพราะว่านานแล้วไม่ค่อยได้ออกงาน และอีกอย่างหนึ่งปีนี้พี่แซมเรารู้สึกว่า จะสมบูรณ์มากนะคะจะสมบูรณ์มากเลย
ก็จะรู้สึกว่ามันจะสมบูรณ์เหลือเกินนะครับปีนี้
สมบูรณ์เหลือเกิน <laughs> พันเล็กบอกว่าสมบูรณ์เหลือเกินเต็มทั้งหน้าเต็มทั้งหลังหมดเลยใช่ไหม
อ๋อเต็มหมดเลยครับดูอยู่บนข้อช้างนี่ก็รู้เลยนะครับ
อืม
ปีนี้ก็ควานก็ปล่อยให้อ้วนเกินนะครับปีนี้
<laughs> อ้าว
ก็จะเดินเลาะเละแล้วก็เลาะไปทางนี้นะครับแล้วกลับบ้านเลย
อืม
อ่ะได้เดินอะไรยัง
ไปแล้วนี่ไงมา มาดูสาวนี่อีกนี่มาดูสาวนี่อีก
อ๋อไปดูสาวรุ่นอีกไปถอย
มาดูสาวนี่อีกสักสาวหนึ่ง โอ้โหนี่ค่ะสาวนี่
เดี๋ยวไปดูสาวตรงนี้ นี่นะครับสาวนี้เยอะ
โอ้สาวนี้จะมีอาการยังไงโอ
สาวมีอาการโอ้
้ หันหลังเหมือนกันครับ
การหันตูดเลยครับสาวหันตูดเลย
สาวนี้ก็หันตูดเหมือนกัน
โอ้นี่แต่สาวนี้
เจอสาวไหนก็หันตูดหมด
แต่สาวนี้เปิดบริการนะครับ
โอ้สาวนี้เปิดบริการเปิดประตูให้เข้าพร้อม
ใช่ครับ สาวนู้นไม่ไม่ให้บริการนะครับ
<laughs> แต่สาวชื่นนี้ไม่หันนะสาวชื่นหันหน้า
โอ
อ่ะหันหน้าหา
้
เนี่ย
โอ้ดูที่นอนของซุ้มหลังคาเขียวนะครับโอ้มีหลายชั้นเหลือเกินนะครับ
อืม มีคนนอนไหมข้างบนนู้นนะ
มี
เหรอ
เออมีครับมี
อ๋อ
เพราะว่าเขาเปลี่ยนเวรกันนะครับเปลี่ยนเวรกัน
เปลี่ยนเวียนกันมานอนตรงนี้บ่ฝั่งนี้บ่
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งโน้นครับโอ้โหแต่เพิ่มผู้หญิงเลย
โอ้ <laughs>
นี่ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศรวมๆนะครับในช่วงยามเย็นนะครับในช่วงยามเย็น
อืม บรรยากาศในซุ้มเขียวนะคะ
อ่าก็จะพาพี่แซม
อ๋อคลิปนี้ก็จะให้ชม อ่าย้อนหลังนะคะนี่ ซุ้มเขียวก็เจริญเติบโตมากเลยสมแล้วที่เป็น ซุ้มใหญ่นะคะซุ้มใหญ่จริงๆอืมซุ้มหลังคาเขียวอันนั้นเสาเขาบ่นั่น
ซุ้มหลังคาเขียวครับ
ออส
นั่นเสาสูงครับเสาสูง
เสาเขาทำไมอลังการดีจังเลย
โอ้เสาก็สมบูรณ์เนาะ
โอ้ฮะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามกันด้วยในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ
คร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ